สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนาย ณฐพล ฉิ่งทองคำนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการแปลงเลขฐานนะครับ โดยวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองฐานแปดและฐานสิบหกนะครับ โดยมีหลักการอยู่ว่า การแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองฐานแปดฐานสิบหกนี่ก็คือให้นำตัวเลขฐานสิบหารด้วยเลขฐานที่ต้องการแปลงโดยหารไปเรื่อยๆจนกว่าจะหารต่อไม่ได้ โดยเศษที่เหลือแต่ละครั้งก็คือคำตอบที่เราต้องการนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองเลยนะครับ วิธีการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองก็คือตามหลักการเลยครับนำเลขฐานสิบมาตั้งและหารด้วยเลขฐานสองไปเรื่อยๆจนกว่าจะหารไม่ได้นะครับ มาครับมาที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับ การแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองวิธีทำก่อนหนึ่งก็นำเลขฐานสิบตั้งนะครับ ก็คือในข้อนี้ก็คือเลขยี่สิบห้าหารด้วย หารด้วยเลขฐานสองนะครับ ก็คือต้องหารด้วยสองปึ๊บสองหารยี่สิบห้าได้ประมาณตรงนี้จะได้สิบสองนะครับสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ตรงนี้ก็ลบยี่สิบสี่เท่ากับหนึ่งอันนี้เหลือเศษหนึ่งนะครับ ต่อไปคือสองหารสิบสองได้หกนะครับ ได้หกสิบสองศูนย์หกหารสองได้สามนะครับ ตัวนี้ก็ลบหกเท่ากับศูนย์แล้วก็สองหารสามได้หนึ่งนะครับ เศษเศษเท่าไหร่ต้องเอาลองมาลบดูครับสองคูณหนึ่งได้สองลบสองเท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งนะครับ โดยการคำตอบของเราก็คือเศษแต่ละเศษแต่ละครั้งที่เหลือนะครับ โดยเรียงจากล่างขึ้นไปบนนะครับ อย่างข้อนี้ก็เดี๋ยวตอบให้ดูครับ ยี่สิบห้าเลขฐานสิบ อย่างข้อนี้ก็เรียงจากล่างก็คือเลขหนึ่งเสร็จตัวนี้ก่อนเลยนะครับ หนึ่ง ตัวนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่นะครับเรียงจากล่างขึ้นบน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ใส่กำกับเลขฐานเลขฐานสอง นี่ครับได้แล้วครับข้อแรก ไปข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สอง วิธีทำ เหมือนเดิมครับนำเลขฐานสิบตั้ง ข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่ หารด้วย เลขฐานที่เราจะหานะครับ ก็คือฐานสอง สองหารหนึ่งร้อยสี่ ได้ห้าสิบสอง ห้าสิบสองห้าสิบสอง สองคูณห้าสิบสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่พอดีครับ ตรงนี้ไม่มีเศษ ต่อไป สองหารห้าสิบสอง ได้เท่ากับ ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก สองคูณยี่สิบหกเท่ากับห้าสิบสองตรงนี้ก็ไม่มีเศษเหมือนเดิม ต่อไปเป็น สองหารยี่สิบหกได้ สิบสามนะครับ ได้สิบสาม ลบยี่สิบหกเท่ากับศูนย์ ต่อไปสองหารสิบสามนะครับยังหารได้อยู่ สองหารสิบสามได้ หกนะครับ เศษเหลือเท่าไหร่ก็ต้องลองดูครับเอามาลบดูสองคูณหกได้สิบสองตรงนี้ลบสิบสอง เศษเหลือหนึ่งครับ หก ยังสองยังหารได้อยู่ สองหารหกได้เท่ากับสามนะครับ ลบ หกเท่ากับศูนย์ สาม ก็ยังได้อยู่นะครับก็สองหารสาม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สองลบ สองเหลือเศษหนึ่งนะครับ วิธีการตอบก็เหมือนเดิมครับ เรียงจากล่างขึ้นบนครับ ข้อนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 ใส่เลขกำกับ ฐาน ฐานสอง เสร็จแล้วครับ นี่คือการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองนะครับ ต่อไปคือการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานแปดนะครับ วิธีการก็คือ นำเลขฐานสิบตั้งและหารด้วยเลขฐานแปดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหารต่อไม่ได้นะครับ ก็คล้ายๆกันกับเลขฐานสองนะครับ ตามหลักการที่พูดไว้ตอนต้นนะครับ ก็ มาเริ่มตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับ ก็ วิธีทำ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมครับ เลขฐานสิบตั้ง ข้อนี้เลขฐานสิบคือหนึ่งร้อยแปด หารด้วยเลขฐานที่เราต้องการจะแปลงครับ ข้อนี้เป็น ฐานแปด ก็คือหารด้วยแปดนะครับ แปดหารหนึ่งร้อยแปดได้เท่ากับ สิบสามนะครับ สิบสาม เหลือเศษเท่าไหร่ แปดคูณสิบสามได้ เท่ากับหนึ่งร้อยสี่นะครับ ลบหนึ่งร้อยสี่ เหลือเศษสี่นะครับ แปดหารสิบสามได้ไหม ยังได้อยู่นะครับ ก็แปดหารสิบสาม อันนี้ได้หนึ่งนะครับ เหลือเศษเท่าไหร่ก็แปดคูณหนึ่งได้แปด ลบ แปด เศษเท่ากับห้านะครับ ก็ตอบได้เลยครับข้อนี้ ข้อนี้ก็เหมือนกับการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองเลยครับ ก็คือเรียงจากล่างขึ้นบนครับ ข้อนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งห้าสี่นะครับ หนึ่งห้าสี่ ปึ๊บ ใส่เลขฐานกำกับนะครับ ฐานแปด ไปต่อกันที่ข้อสองกันเลยนะครับ อันนี้ได้คำตอบแล้ว ข้อแรก ข้อสอง วิธีทำ ก็เลขเหมือนเดิมครับ เลขฐานสิบตั้ง ข้อนี้เป็น หนึ่ง สาม ห้า แปด หารด้วยแปดนะครับ ข้อนี้ แปดหารออกมาก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แปดคูณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ลบหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เท่ากับว่ามีเศษอยู่หกนะครับ แล้วก็ แปด หารหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ แปดคูณยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยหกสิบแปด อันนี้ลบหนึ่งร้อยหกสิบแปด เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดหารด้วยแปดนะครับ ก็จะได้ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะครับ ได้สอง อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดลบสิบหก ได้เท่ากับห้านะครับ อันนี้หารต่อไม่ได้นะครับแปดหารสองไม่ได้ก็ตอบเลย ฐานสิบ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จากล่างขึ้นบน ข้อนี้ก็จะเป็น สอง ห้า หนึ่ง หก สอง ห้า หนึ่ง หก รอเศษมาตอบนะครับ เรียงจากล่างขึ้นบน ใส่เลขฐานกำกับ อันนี้เป็นฐานแปด เสร็จแล้วครับ นี่คือวิธีการ แปลงจากเลขฐานสิบเป็นฐานแปดนะครับ ต่อมาคือการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสิบหกนะครับ วิธีการแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสิบหกก็คือนำเลขฐานสิบมาตั้งและหารด้วยเลขฐานสิบหกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหารต่อไม่ได้นะครับ ก็เหมือนกับสองตัวก่อนหน้านี้เลย มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งก็ เหมือนเดิมครับ วิธีทำ นำเลขฐานสิบตั้งเหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หารด้วย เลขฐานที่ต้องการจะหานะครับ ข้อนี้เป็นสิบหก ปึ๊บ สิบหกหารเอ้ยร้อยเก้าสิบเจ็ดหารสิบหกนะครับ ได้สิบสอง สิบสองเศษเท่าไหร่สิบหกคูณสิบสอง ได้ร้อยเก้าสิบสองนะครับ ก็เป็นร้อยเก้าสิบเจ็ดลบร้อยเก้าสิบสอง ก็จะเหลือเศษห้า สิบหกหารสิบสอง ไม่ได้นะครับ เอ้ยสิบสองหารสิบหกไม่ได้นะครับ ขออภัยก็ตอบได้เลย เหมือนเดิมครับเลขเรียงจากล่างขึ้นบนนะครับ อันนี้เป็น สิบสอง ห้านะครับ สิบสองใน เลขฐานสิบหกคือ คือตัว C นะครับ ก็ใส่เป็นแปรเป็นตัว C ด้วยเป็นพยัญชนะ C ห้า ปั๊บ ฐานสิบหก ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองกันเลยนะครับ วิธีทำ เอาเลขฐานสิบตั้งเหมือนเดิมนะครับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบหกนะครับ สิบหกหารสี่พันสามร้อยยี่สิบได้ สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ เหลือเศษไหมก็ นำสิบหกคูณสองร้อยเจ็ดสิบก็จะได้ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ยี่สิบก็ นี้ไม่มีเศษได้ศูนย์ สองร้อยเจ็ดสิบ หารด้วยสิบหก ได้เท่ากับ สิบหกนะครับ สิบหกคูณสิบหกได้ สองร้อยห้าสิบหก ก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบลบสองร้อยห้าสิบหก เหลือเท่ากับสิบสี่นะครับ เศษสิบสี่ สิบหกหารสิบหกก็ได้เท่ากับหนึ่งนะครับ สิบหกลบสิบหกเท่ากับศูนย์ อันนี้หนึ่ง หารสิบหกมาได้แล้วนะครับ ก็ตอบเลย เหมือนเดิมครับ เรียงจากล่างขึ้นบน ข้อนี้ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ สิบสี่ สิบสี่ ในเลขฐาน ฐานสิบหกคือตัว e นะครับ ก็ใส่แปลงด้วย e แล้วก็ศูนย์ ใส่เลขกำกับนะครับ กำกับฐาน ฐานสิบหก เสร็จแล้วครับ วิธีการแปลงจากเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสิบหกครับ ขอบคุณครับ